วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำกระปุกออมสินจากกระบอกไม้ไผ่กันนะคะไม้ไผ่กันนะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีดังนี้นะคะ กระดาษทราย เลื่อย ปากกาเมจิก ไม้บรรทัด กาวร้อน ขี้เลื่อย คัตเตอร์ และมีดนะคะ และมีด
ขั้นตอนที่1นะคะ เราต้องเลือกไม้ไผ่ที่เหมาะสมกับงานค่ะ ไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไปค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ เรานำคัตเตอร์มาขูดค่ะ และนำกระดาษทรายมาขัดให้ผิวเรียบเนียนค่ะ ถ้าเราขัดเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ พอเราขัดด้วยกระดาษทรายเรียบร้อยแล้ว เรานำเลื่อยค่ะ มาเจาะรูเพื่อนำเหรียญหรือเงินค่ะ มาใส่ในกระปุกออมสินที่เราทำไว้ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราอาจจะนำสีมาวาดค่ะ หรือนำไปที่ฐานสีลอยน้ำค่ะ เพื่อไปชุบสีเพื่อความสวยงามค่ะ งามค่ะ